สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็คลิปนี้มาเจอกันในช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็บันทึกคลิปวันที่ 19 มกราคม พศ 2566 นะครับ ก็มีเหรียญเข้ามา1รายการนะครับ เหรียญที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ข้อมูลเหรียญนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยนะครับ เป็นเหรียญนิกเกิล 20 บาทนะครับ วาระ ครบ 100 ปีนะครับ หอสมุดแห่งชาตินะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ด้านหน้าจะเป็น 2 พระองค์นะครับ เป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่ 5 นะครับ ถือว่าเป็นตัวติดที่ได้รับความนิยมนะครับ เหรียญหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตแค่ 200,000 เหรียญนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ 200,000 เหรียญนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับเหรียญ 20 บาท นิกเกิล 20 บาท หอสมุด อันนี้คือผมให้ดูเหรียญชัดๆนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหอสมุดนะครับ ครบ100 ปีหอสมุดแห่งชาตินะครับ นิกเกิล 20 บาทนะครับ ราคานะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 600 บาทนะครับ เคยขึ้นไปสูงสุดถึงที่เหรียญละพันนะครับ ผมเคยขายออกไปได้ แต่ว่าอันนั้นคือราคาหลายปีที่แล้วนะครับราคาประเมินในหนังสือนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 900 บาทนะครับ แต่ว่าราคาประเมินในหนังสือจะสูงกว่าความเป็นจริงอยู่แล้วนะครับ อันนี้ราคาที่ผมขายนะครับ ก็คือเดี๋ยวแจ้งราคาขายคือขายเลยแล้วกันนะครับ ใครสนใจใครพอที่จะรับได้นะครับ ก็ ทักมาแล้วกันนะครับ ทาง LINE ID ตรงนี้นะครับ LINE ID สลานลม888นะครับ แล้วก็เป็น LINE มี LINE แอดอีก1 LINE นะครับ เหรียญนี้นะครับซื้อมา จากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ ถ้าพูดว่าซื้อมาแล้วเพื่อนๆต้อง ราคาก็จะ ไม่ใช่แบบถูกๆนะครับ เพราะว่า ผมเคยได้มา 2 เหรียญนะครับ แล้วก็ตอนนั้นอ่ะขายไปในราคาเหรียญละ ถ้าจำไม่ผิดผมขายเหรียญละ500นะครับ เพราะว่ามี FC ส่งมาขายตอนนั้นส่งมาขายเหรียญละ400นะครับ แต่ว่าคือชุดนี้ผมมาแพงนะครับ ซื้อมาเฉลี่ยแล้วเหรียญละ500 บาทนะครับ แล้วก็คลิปนี้ขายนะครับ ขอขายเลยแล้วกันนะครับ ขายเหรียญละ600นะครับ600ค่าส่ง50นะครับสำหรับเหรียญตัวติดผลิตน้อยหอสมุดแห่งชาตินะครับ ก็มีอยู่ประมาณเหลืออยู่10ประมาณเกือบ10เหรียญนะครับ ใครสนใจใครยังขาดอยู่นะครับ ก็ทักได้นะครับ ก็ อาจจะสูงกว่าคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าราคาขึ้นอยู่กับต้นทุนนะครับก็ได้มาไม่เยอะนะครับ แต่ว่าก็คือพยายามหามาเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ทันหรือว่าไม่ทันในรอบที่แล้วแล้วก็สั่งมานะครับ แต่ก็คืออาจจะไม่ได้ราคาเก่าที่เคยขายนะครับ เพราะว่า ราคามีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับถ้าเกิดว่าได้มาสักทุนเหรียญละ400ผมก็จะขาย500นะครับก็คือมันปกติอยู่แล้วนะครับมาถูกก็ขายถูกมาแพงก็ขายแพงนะครับก็เป็นเหรียญที่เก่าเก็บนะครับก็คือเหรียญแบบนี้ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับแต่ว่า อาจจะมีรอยกระทบกันบ้างในถุงเหรียญนะครับเพราะว่าเหรียญแบบนี้ก็คือใส่ถุงผ้าไว้นะครับ1ถุงก็50เหรียญนะครับสำหรับเหรียญ20 บาทนะครับจะใส่ถุงผ้าแล้วก็การเคลื่อนย้ายการขนส่งอะไรการซื้อขายเปลี่ยนมือยกถุงก็อาจมีการกระทบของโลหะนะครับก็อาจจะมีบางเหรียญนะครับที่มีรอยกระทบกันบ้างนะครับอันนี้คือผม แจ้งไว้ก่อนนะครับเพื่อประกอบการ พิจารณาในการสั่งซื้อนะครับก็ลองหาข้อมูลดูนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหอสมุดนะครับก็ถือว่ามีคนสั่งให้ผมหาเยอะนะครับแต่ก็พยายามหาอยู่นะครับแต่ก็คือเนี่ยไปเจอชุดเนี้ยที่เขาขายเยอะๆก็กะว่าจะได้มาแบ่งปันให้กับหลายๆท่านนะครับเพราะว่า เหรียญที่ได้มาส่วนใหญ่ผมได้มาครั้งละเหรียญ2เหรียญก็ไม่พอนะครับ บางท่านก็อยากได้หมดเลยก็คือผมก็ยังแบ่งให้ไปคนละท่านก่อนนะครับแต่ว่าคราวนี้ได้มาประมาณ ได้มาทั้งหมด18เหรียญนั่นแหละนะครับแต่ว่าเหลืออยู่ประมาณ10เหรียญนะครับก็เอามาแบ่งปันไปก่อนสำหรับท่านที่ ยังขาดวาระนี้อยู่แล้วก็ รับราคาที่ผมขายได้นะครับเดี๋ยวแจ้งราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับเหรียญละ600นะครับเนี่ยคลิปนี้ขอขายเหรียญละ600นะครับค่าส่ง50บาท EMS นะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับเหรียญวาระตัวติดผลิตน้อยนะครับผลิตแค่ 200,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับกับเหรียญที่มารีวิวให้ดูแล้วก็นำมาแบ่งปันนะครับเหรียญ20 บาทหอสมุดแห่งชาตินะครับตัวติดผลิตน้อย นะครับ นี่หายากนะครับหายาก ก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ LINE ID ที่ผมขึ้นไว้ให้ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้สั้นๆคลิปเดียวเหรียญเดียวเหรียญมีเหรียญชนิดเดียวนะครับก็แค่นี้ดีกว่านะครับเจอกันคลิปต่อไปกับผู้ชายขายเหรียญคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ